เราไม่ได้ติด skill แต่เราติดตรงนี้ เราติดอะไร เหตุผลใหม่กับอารมณ์เดิม เหตุผลใหม่คือเราต้องการออกมาไลฟ์สด ฉันอยากกล้า แต่อารมณ์เดิมก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะจะมีคนมาดูเราไหมเนาะฉันจะเป็นยังไง ฉันจะพูดอะไร ถ้าสองสิ่งนี้เลือกได้นะคะ เหตุผลใหม่กับอารมณ์เดิม จิตใต้สำนึกมันจะไปจับอารมณ์เดิม แล้วถ้าอารมณ์เดิมมันเป็นอารมณ์ที่ล้มเหลวล่ะนะคะ มันก็จะจับให้เราล้มเหลวทำให้เราไม่กล้าออกมาไลฟ์ เราลองตัดคำเหล่านี้ออกไปก่อนนะคะว่าไม่อย่าถ้าแต่หรือแม้กระทั่งคำว่าทำไมนะคะทำไมฉันถึงไม่กล้าออกมาไลฟ์สด เพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนทำไมเลยค่ะ เปลี่ยนว่าทำอย่างไร ทำอย่างไรฉันถึงจะกล้าออกมาไลฟ์สดเห็นไหมความหมายเปลี่ยนพลิกเลย พลิกอารมณ์พลิกความรู้สึกเราทำอย่างไรเราก็จะไปหานะคะ ว่าทำอย่างไรฉันถึงจะกล้าออกมาสดไลฟ์สด ฉันจะพูดอะไรนะ แต่ถ้าทำไมทำไมทำไมเอาแต่ความทุกข์นะคะ เข้ามาตอกย้ำให้ตัวเองไปต่อไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนจากทุกข์ให้เป็นสุข เงินชอบความสุข ทุกคนชอบความสุข เราออกมาอยู่หน้ากล้องทุกคนต้องการเสพความสุข เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งต้นอารมณ์กับตัวเอง เติมนะคะ ความสุขลงไปตอกย้ำจิตใต้สำนึกก็จะทำให้เราแสดงผลความสุขออกมา แต่เอ๊ะฉันจะสุขได้ยังไง ในเมื่อชีวิตมีแต่ปัญหา ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ต่างๆ โอ้โห เราต้องขอบคุณปัญหา ทุกปัญหาคือของขวัญ เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะน้องปอ เราลองคิดดูนะคะว่า วันนี้ทุกคนจะมีจุดเปลี่ยน แต่เราจะมองเห็นจุดเปลี่ยนตัวเองได้ยังไง ปัญหานี่แหละค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนให้เราได้อย่างดี เราจะมีเรื่องราว เราจะมีสตอรี่ไว้ไปแบ่งปันไว้เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเพื่อนเขาจะมีปัญหามากหรือน้อยกว่าเรา แต่เราเป็นคนหนึ่งเราจะเป็นจุดเปลี่ยนให้เพื่อนนะคะว่าเฮ้ยปัญหาเพื่อนแค่นั้นนะของฉันใหญ่กว่าเธออีก แล้วฉันผ่านมาได้ยังไง เห็นไหมถ้าเราไม่มีปัญหาเราก็จะเหมือนคนแบบว่าชีวิตชิลๆสบายๆ slow life พอเกิดปัญหาแล้วเราพลิกให้เป็นบวก เฮ้ยไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้เว้ยนะคะฉันต้องรีบจัดการตัวเองทำให้ชีวิตมีความสุขต้องให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นเอาจุดนี้แหละค่ะไปแบ่งปันนะคะว่าฉันเปลี่ยนจากปัญหามาเป็นของขวัญแล้วทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ยังไง พายุไม่ได้มาเพื่อทำลายล้าง แต่พายุมาเพื่อให้เราอะค่ะสะอาดโล่งกันทั่วประเทศชีวิตทุกคนนะคะ จะดีกันทั่วประเทศเลยโค้ชปอสอนไลฟ์สด ทุกการไลฟ์คุณจะไร้ความกลัว บ๊ายบายค่ะ